คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และมีเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปี เด็กๆไม่ควรรับชม
โอเค สวัสดีทุกคนครับ โจโจ
ฮัลโหลโอนิตูโอมังกรมันเป็นบทเพลงที่แฟนชาวไทยจำขึ้นใจจนร้องกันมีที่ชาติและน้ำลงไกลกลางเนสสินภาวะ
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้มากลับกันมาอยู่ใน Roblox นะครับ อยู่ในเซิร์ฟ King Piece นะครับ กลับกันมาอยู่ในเซิร์ฟ King Piece นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตที่ 10 แล้วนะครับ เป็นการอัปเดตที่ถือว่า อัปเดตที่เยอะมากครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากครับ เปลี่ยนจากหน้ามือหลังตีนกันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนจากหลังตีนเป็นหน้ามือนะครับ <laughs> ซึ่งว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากครับ ก็เพิ่มเกาะ เพิ่มผลปีศาจมา แล้วก็เพิ่ม skill อัปเดตอะไรมานะครับ นะครับ อัปเดตแรกเลยนะครับ ก็ที่ผมชอบส่วนตัวเซิร์ฟนี้นะครับ ก็คือ ไม่ได้ ต้องอันนี้ครับ หน้าการขี่เรือนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแถบพวกแถบ speed เหมือนเซิร์ฟอื่นๆแล้วนะครับ ดูการขี่เรือนะครับ เอฟเฟกต์ ว้าว ว้าว มีการแบบเอียงเรือตามด้วยนะครับ ซึ่งสวยงามมาก เป็นไงครับ การเอียงเรือที่แบบ โอ้โห สวยมาก แล้วก็มีพวกสะเก็ดน้ำไว้ด้วย สวยมาก ซึ่ง เป็นเซิร์ฟที่ผมว่าสวยมากนะครับ พวกการทำเอฟเฟกต์นะครับ แต่ bug นี่ก็เยอะไปหน่อยนะครับ ก็ดูนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนเรื่องผลปีศาจนะครับ ผมไม่รู้ว่ามาใหม่กี่ผลนะครับ เท่าที่ผมเจอก็มีแค่ผลไคโดที่เขาบอกมากันนะแล้วก็ผล Dark Dark หรือผลมาเชลดินชีสนะครับ หรือผลหนวดดำนะครับ ก็ ผมก็ได้ผลหนวดดำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ damage นี่ก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าฟาร์มได้ไหมก็มันไม่ค่อยฟาร์มได้นะครับ แต่ถือว่าก็ดีอยู่ ถือว่าเป็นผลที่แรงอยู่นะครับ ถ้าใช่ผมพูดเรื่องถึงการอัปเดตทางนี้นะครับ ซึ่งมันอัปเดตเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเวลมันตันประมาณ 1,700 นะครับ โคตรเยอะ 1,700 นี่ฟาร์มตั้ง 1,200 นี่ก็ถือว่ายากไปนะครับ ต้องฟาร์มถึง 1,700 อีกนะครับ ก็ยากมากเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องการเปลี่ยนผลนะครับ ผลปกติมันจะเป็นการสุ่มนะครับนี่มันไม่มั่นใจหรือเปล่าว่ามันจะเป็นสุ่มหรือเปล่า แต่ได้ข่าวว่าเขาว่ามาน่าจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นการซื้อนะครับ มีผลอะไรอย่างนี้ ครับ แต่วันนี้ที่เรามาพูดนะครับ เราไม่ได้มารีวิวนะครับ เราไม่ได้มารีวิวเซิร์ฟนะครับ เราจะมา รีวิวผล Dark Dark กันนะครับ ว่า Dark Dark เนี่ยมันดีหรือเปล่า มันฟาร์มยังไงนะครับ ไปกันเลย พอมาพูดถึง skill กันเลยนะครับ skill นะครับ skill มันจะมีอยู่4 skill นะครับก็ skill แรกก็คือ Dark Ball นะครับแล้วก็ Dark Punish Dark Four แล้วก็ Dark Stone นะครับ ซึ่งมีอยู่แค่4 skill นะครับก็ไม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ถ้าเปรียบกับผลแสงแล้วก็มันต่างกันมากเลยนะครับ skill นี่ก็น้อยอยู่ นะครับ มาถึงใน skill แรกกันนะครับ skill V นะครับเป็นการ Dark Ball นะครับเป็นการปล่อย ลูกบอลนะครับกดค้างไว้จะเป็นลูกบอลใหญ่ๆนะครับมันก็จะเป็นการดูดศัตรูเข้ามาหาแล้วก็ระเบิด damage นี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ skill C นะครับเป็นการ Dark Parade นะครับ เป็นการเหมือนเสาอัคคีนะครับแบบอย่างนี้นะครับ คล้ายๆผลไฟเลยนะครับเหมือนการใช้เสาอัคคีนะครับแต่ก็ cooldown นี่ไวมากเลยนะครับดูนะครับ damage ปุ๊บปั๊บ damage จะตีเป็น2ฮิตนะครับแรงอยู่แรงอยู่ อันนี้ก็ตามอยู่เลย ปั๊บ ส่วน skill ที่3นะครับ skill X skill Dark Four นะครับจะเป็นการ เหมือนเรียกหลุมดำมาตรงพื้นนะครับปั๊บดูนะครับเป็นการตีประมาณ8ฮิตนะครับ ปั๊บนี่ครับสร้าง damage ถือว่าแรงอยู่นะครับ damage นี่ก็แรงอยู่ damage นี่แรงมากเลยนะครับแล้วก็ skill ต่อไปนะครับ skill Z นะครับเป็นการ เหมือนยกหินขึ้นมาแล้วก็ปาเข้าไป15 17ฮิตนะครับ damage แรงมาก ถ้าตีโดนอะ damage มันจะแรงมากครับเดี๋ยวฟ้าบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายกันเลยทีเดียว ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว damage นี่แรงอยู่นะครับ ก็ถ้าพูด <laughs> damage ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ก็ถ้าพูดว่า ผล Gravity กับผล Dark Dark เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับส่วนตัวผมว่าผล Gravity มันจะฟาร์มไวกว่านะครับ Dark Dark นี่มันไม่เชิงเป็นผลฟาร์มนะครับหรือว่า PVP เท่านั้นอะไรอย่างนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็ เราจะมา คือว่าฟาร์มดีนะครับ ต่อไปก็ เราจะลองมาตีกันนะครับ นะ ถือว่าเซิร์ฟนี้เป็นการอัปเดตที่ยอดถือว่าเป็นการอัปเดตที่ไปไกลมากเลยนะครับถือว่าดีมาก ก็มีพวกเกาะใหม่มาก็เกาะนี้นะครับก็ ดีอยู่นะครับ แล้วก็เห็นเกาะนางฟ้านะครับปกติมองไม่เห็นนะครับแม่งสูงเหลือเกิน นะครับถ้าอัปเดตมานี่ถือว่าเยอะนะครับ อัปเดตพวก skill มานี่อลังการอยู่นะครับถ้าคอมใครกากๆนี่แบบกระตุกแน่นอน หรือว่าแสงเงาที่แบบ แสบตาเลยทีเดียว โอเคมีใครชอบคลิปนี้บ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยผมจะครบ 4,000 sub แล้วถ้าครบ 4,000 sub ผมจะมา น่าจะทำกิจกรรมแจกผลอะไรอย่างเงี้ยครับแจก Robux อะไรอย่างเงี้ยครับเจอกัน part หน้าครับ เจอกันครับ